สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้มาชม วัตถุมงคลที่ติดอยู่ในบ้านอีกสักองค์หนึ่งนะครับ ผมก็เจออยู่ในบ้านมาอย่างเงี้ยนะฮะ พอมาดูแล้วอ๋อสององค์นี้เหมือนกันนะครับ ก็เลย ลองเอามาส่องลงกล้องดูนะครับว่า สร้างอะไรยังไงที่ไหนนะครับ อันนี้ก็อยู่ในซองเดิมๆมาเนี่ยครับเป็นรอยพระ อยู่เลยนะครับ น่าจะมีอายุหลักเป็นสิบสิบปีนะฮะผมทายนะครับ ก็จะเป็น หลวงพ่อดำนะครับของชะอวดนะครับ เนี่ยนะ ก็เป็นพระสี่เหลี่ยมนะครับ มีขนาดอ่าค่อนข้างจะไม่ใหญ่มากนะครับเนี่ยฮะใต้ฐานแค่ หนึ่งจุดแปด เซนเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆส่วน จากเนี่ยนะก็ประมาณเกือบสามเซน สองจุดเก้า นะ สองจุดเก้า เซนนะฮะ ด้านหน้าเนี่ยจะเขียนว่า หลวงพ่อดำนะฮะเดี๋ยวจะซูมดูไปพร้อมๆกันนะครับ เนี่ยนะฮะ หลวงพ่อดำนะฮะตรงนี้นะฮะ ก็สรุปว่าน่าจะเป็นพระพระพุทธรูปหลวงพ่อดำนะครับ ก็เลยไปหาศึกษาต่อนะครับหลังจากนั้นด้านหลังเนี่ย ตรงไหล่หลวงพ่อเนี่ยจะมีคำว่าเผือกนะครับ ตรงนี้นะฮะก็แสดงว่าเป็นหลวงพ่อเผือกนะฮะ ตรงนี้เป็นชื่อวัดนะครับ ชื่อวัดอ่า ระงับรังสรรค์นะครับ สองดูทีนะครับเมื่อกี้จำได้แล้วลืมนะฮะ วัดหมื่นนะฮะวัดหมื่น ระงับ รังสรรค์นะฮะ นะ วัดหมื่นระงับรังสรรค์นะครับเพื่อน อยู่ตรงนี้นะครับองค์นี้อาจจะไม่ค่อยชัดนะฮะ ผิวพรรณอาจจะต่างกันนิดนึงนะฮะตรงนี้เหมือนอยู่นอกซองนะครับก็เลยออกเข้มนะ วัดหมื่นระงับรังสรรค์ตรงนี้นะครับเพื่อนๆนี่ฮะตรงนี้เขียนว่าหลวงพ่อเผือกนะครับ เดี๋ยวมาลองดูทีละองค์นะครับ อันนี้ก็ เอามาลองดูไปพร้อมๆเพื่อนๆนะครับ บางทีพระในบ้านก็สนุกดีนะครับค้นหาข้อมูลเพิ่มต่อไปนะครับ เนี่ยนะฮะเขียนว่าหลวงพ่อดำตรงนี้นะครับ หลวงพ่อดำนะครับ เป็นพระปางมารวิชัยนะครับเห็นไหมฮะ มือข้างนี้ ปล่อยลงมาอยู่ที่หัวเข่านะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยฮะ ก็เป็นรูปครึ่งองค์หันข้างของหลวงปู่เผือกนะฮะเนี่ยตรงนี้เขียนว่าเผือกนะครับ เนี่ยตรงเนี้ย เป็นชื่อวัดนะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นหลวงปู่เผือกสร้างนะครับแล้วก็เป็น บูชาพระพุทธนะฮะก็คือหลวงพ่อดำนะฮะของวัด ก็ไปเซิร์ชต่อปรากฏว่าก็อยู่ในจังหวัดนครศรีธรรมราชอำเภอชะอวดนะครับ ก็เลยได้ข้อมูลว่าอ๋อเป็นพระเนื้อผงของหลวงพ่อดำของชะอวดนะฮะ แล้วก็ชื่อวัด ตามที่อยู่ด้านหลังนะฮะโดยมีหลวงปู่เผือกนะครับ เป็นภาพด้านหลังนะครับ ก็เลยได้รู้นะครับโชคดีนะครับที่ยังมี ข้อมูลให้สืบค้นต่อถ้าเกิดเป็นแบบ องค์เฉยๆแล้วก็ไม่มีอะไรเลยเนี่ยยากมากนะครับเพราะเราคงไม่รู้จักพระทุกองค์ในโลกนี้นะครับ บางครั้งผมก็เลยอยากจะ ถ่ายเก็บไว้ ในอินเทอร์เน็ตนะเผื่อมีเหมือนกันหรืออะไรเงี้ยเวลาสืบค้น เจอจะได้รู้สึกว่าอืมยังมีเหมือนที่เรามีเหมือนกันอะไรเงี้ยนะครับ ช่วยๆกันสะสมข้อมูลกันไปนะครับเพื่อนๆ จะได้เอามาเทียบกันได้ในอนาคตนะครับ ผมก็ไม่รู้นะว่าวันไหนจะมีคนมาเปิดเจอคลิป ของพระองค์นี้อะไรเงี้ยนะฮะแต่ถ้าเปิดเจอจะได้มั่นใจว่าอย่างน้อยก็ ยังมีอีกองค์หนึ่งที่เหมือนที่เรามีอะไรเงี้ยนะฮะจะได้เป็นแนวทางในการศึกษาเพิ่มเติมในอนาคตได้นะครับ นะฮะ ก็เนื้อหามวลสารค่อนข้างโอเคเลยนะครับเดี๋ยวเรามาส่องเนื้อหานิดนึงนะครับ มีเม็ดเม็ดขาวๆอยู่ใน ก็แสดงว่าใส่เยอะนะครับเห็นไหมฮะ มวลสารที่ใส่อยู่ในองค์พระเนี่ย ก็ตั้งใจสร้างอย่างดีนะครับ นี่ฮะตรงนี้ก็เป็นหลวงพ่อดำนะ หลวงพ่อองค์ดำนะครับองค์ดำนะฮะเนี่ยนะฮะ นี่นะครับ ชาวชะอวดน่าจะรู้จักดีนะฮะผมก็ นี่ฮะแล้วก็แกะเป็นแบบ นูนต่ำบางๆนะครับ ของเขียนว่าหลวงพ่อตรงนี้คำว่าเผือกนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ อยู่บนสังคตินะครับ เห็นไหมฮะเม็ดมวลสารเยอะเลยนะครับดำขาว นะฮะฝังอยู่ในเนื้อนะครับ แสดงว่ามีการจัดสร้างและใส่มวลสาร สวยงามเหมือนกันนะครับ นี่นะฮะ ชาวชะอวดถ้าผ่านมาเห็นก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับว่าสร้างปีพศอะไรนะครับอันนี้ผมยังไม่ทราบนะครับ ยังค้นหาไม่เจอเท่าไหร่นะครับ ถ้ามีโอกาสช่วยบอกบ้างก็ดีนะครับผม เนี่ยนะนี่คือชื่อวัดนะครับ นะ เนี่ยนะตรงนี้เขียนว่า จากตรงกลางไปเนี่ยฮะระงับรังสรรค์ใช่ไหม ตรงนี้อ่านอะไรแล้วเนาะผมลืมเดี๋ยวดูนะ วัดหมื่นนะฮะวัดหมื่น วัดหมื่นนะครับ วัดหมื่นระงับรังสรรค์นะครับ พอเราไป search ชื่อวัดเนี่ยเราก็จะรู้ว่าอยู่ที่ชะอวดนครศรีธรรมราชนะครับ ก็สรุปได้นะครับว่าพระองค์นี้ออกมาจากวัดอะไรหลวงพ่ออะไรสร้างนะครับ สร้างยังไงส่วนการสร้างเมื่อไหร่เนี่ยอันนี้ผมยังไม่ทราบนะครับเพราะยังอ่านไม่ถึงนะฮะโอเคครับเพื่อนๆถ้ามีเหมือนกันไงก็บอกมาบ้างนะครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ด้วยพระองค์ดำเนี่ยนะฮะวัดหมื่นระงับรังสรรค์หลวงปู่เผือกเนี่ยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าของบ้านสวนลุงติ่งนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ พระในบ้านนะฮะหาไปเรื่อยๆสนุกดีครับ